เอาแล้วครับ Binance ปั่น Luna Classic ยังไม่พออีกนะครับ มาปั่นชิบะอีกหรือเปล่า วันนี้มี transaction ในการเข้าในกระดาน Binance ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นข่าวนี้นะครับ ใน 4-5 เดือนที่แล้วกระเป๋าเนี้ยแหละ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมเรื่องเกี่ยวกับ SHIBA INU นะครับ เนื่องจาก SHIBA INU มีการทำธุรกรรมใหญ่บนกระดาน Binance นะครับ ไม่รู้ว่า Binance จะทำการตลาดหรือจะปั่นเหมือน Luna Classic หรือเปล่า แต่ดูท่าจะไม่ได้ปั่นถึงขนาดนั้นนะครับ แต่น่าจะมีการขยับราคาบ้างแหละ เดี๋ยวเราไปชมในรายละเอียดข่าวด้วยกัน โอเคครับ วันนี้เรามารับชมในข่าวของชิบะด้วยกันนะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวง่ายหน่อยเพราะมีข่าวเดียวนะครับ เขาบอกงี้นะครับว่ามีจำนวนประมาณ 714,000 นะครับล้านชิบะนะครับ ได้ทำการย้ายมาบางส่วนนะครับ และน่าจะเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่บนกระดาน Binance นั่นเอง ข้อมูลนี้มาจาก Etherscan นะครับ กระเป๋านิรนามได้โอนชิบะจำนวนประมาณ 165,000 ล้านนะครับ ก็ถ้าเกิดมีการเทียบก็คือ 165,000 ล้านนะครับ แล้วก็ไปยังกระเป๋าไปยัง Binance นะครับ เมื่อประมาณ 3 ชั่วโมงก่อน นอกจากนี้โทเค็น SHIBA INU กว่าครึ่งล้านล้านนะครับ ถูกเดิมพันในการขายชิบะไปประมาณ 165,000 ล้านชิบะนะครับ ฉะนั้นข้อมูลนี้ก็มาจาก Etherscan นะครับ แสดงเห็นว่าเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ กระเป๋าก็มีกระเป๋าลึกลับนะครับ แล้วเขาก็มีรหัสกระเป๋ามาให้นะครับ เขาบอกว่ามีการย้ายเหรียญมีมอย่างชิบะนะครับจำนวนประมาณ 164,000 ล้านชิบะนะครับ ไปยังกระเป๋านะครับของกระดาน Binance นะครับ ซึ่งชื่อของกระเป๋าเนี่ยชื่อ Binance 14 นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดท่านไหนที่ตามคลิปผมตลอดนะครับ ประมาณ 5 เดือนแล้วมั้งนะครับ ตอนช่วงเดือนเมษาที่โรบินฮูดนะครับ มีการ list SHIBA INU นะครับ มันจะมีกระเป๋าใหญ่ๆอยู่ประมาณ 3-4 กระเป๋า คือ Binance 14 15 13 มั้งครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าของบูวาน0073 ใช่ไหมนะครับ ดังนั้นกระเป๋า Binance เนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่าเป็นของ Binance หรือว่าเป็นของ Robinhood นะครับ ดังนั้นวันนี้พอสรุปได้เลยว่ากระเป๋านี้เป็นของ Binance นะครับ เป็นของ CZ นะครับ แล้วเขาก็ทำการขายออกนะครับ เพื่อจะทำให้ราคามันเริ่มวิ่งบ้างนะครับ เพราะว่าชิบะเนี่ยน่าจะเป็นการเริ่มที่จะเดิมพันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ในช่วงก่อนจะเมิดน่าจะมีการขยับราคาบ้าง มาดูข้อมูลของวันอื่นก่อนนะครับ เมื่อ 12 วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีวันทำธุรกรรมประมาณแสนล้านชิบะนะครับ แล้วก็มีการทำธุรกรรมเร็วๆเร็วๆนี้ช่วงประมาณ 12 วันที่แล้วประมาณ 1,997,000 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจำนวนประมาณ 576,000 ล้านชิบะเนี่ย ก็มีการทำเรื่องของการ stake นะครับ ในตรงนี้ มีการทำธุรกรรมใหญ่ๆ เกี่ยวกับการ stake นะครับ แล้วก็ธุรกรรมอีก 2 รายการที่ได้รับเลือกจาก Etherscan นะครับ แสดงให้เห็นว่าประมาณ 14 ชั่วโมงที่ผ่านมา SHIBA INU จำนวนประมาณ 576,000 ล้านนะครับชิบะได้ถูกส่งไปยัง stake pool นะครับ ซึ่งจำนวนเหรียญทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 76,095 ล้านเหรียญนะครับ ก็ถูกวางเดิมพันในการแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อจะกลายเป็นระดับยูนิคอร์นเลยนะครับ คือหมายความว่าเป็นมหาเศรษฐีเลย ฉะนั้นเงินรวมทั้งหมดนะครับ ก็มีการทำ ไอเงินรวมทั้งหมดนะครับจำนวนเหรียญทั้งหมดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 499,000 ล้านชิบะนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มูลค่าประมาณ 6,055,991 นะครับ ก็ประมาณ 6 ล้านดอลลาร์นะครับ ถูกเดิมพันนะครับ ในเรื่องของการ stake เหมือนกัน ตอนนี้ชิบะนะครับ ก็มีอุปทานหมุนเวียนก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 500 กว่าล้านเหรียญเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จำนวนของชิบะในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ที่มีการ หมุนเวียนในระบบนะครับ ประมาณ 30 ล้านล้านนะครับชิบะนะครับ ซึ่ง อุปทานหมุนเวียนก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่ จะเข้าใกล้ 50 สตางค์นะครับ ถ้าอุปทานหมุนเวียนประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ชิบะคนก็เริ่ม stake นะครับ แบบเดียวกับ Ethereum แล้วก็ Luna Classic เลยนะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะที่ Proof of Stake เนี่ยมาเต็มที่แล้วนะครับ ก็น่าจะ วานน่าจะเอาเหรียญส่วนใหญ่เนี่ย stake เต็มข้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาเหรียญบางตัวเนี่ยมาลงวางเดิมพันนะครับ เพื่อจะทำให้ราคามันไปนั่นเองนะครับ ก็ดูอุปทานหมุนเวียนนะครับ ว่าจะส่งราคา ของแต่ละเหรียญเนี่ยไปเท่าไหร่นะครับฉะนั้น SHIBA INU นะครับ ช่วงนี้ Binance ก็ได้มีการทำเรื่องเกี่ยวกับBinance Card นะครับ ที่ยุโรปนะครับ ที่อเมริกาใต้ที่อาเจนใช่ไหมนะครับ แล้วก็ที่เอเชียหลายที่เลยนะครับ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะทำให้คริปโตเนี่ย ถูกใช้ออกมานะครับ เพื่อจะ ล้างเงินเฟ้อนั่นเองหรือต่อสู้กับเงินเฟ้อได้นะครับ จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่เป็นระดับเศรษฐีมหาเศรษฐี กลุ่มพวกสตาร์ทอัพ CEO อะไรต่างๆ ก็จะหันมาใช้เหรียญเงินสกุลดิจิตอลมากขึ้นนะครับ เราก็เห็นแล้วว่าชิบะเนี่ยกำลังจะไปได้นะครับเราก็จะมีโปรเจกต์เรื่องของ Metaverse อีกนะครับ ซึ่งจะวางไว้อันนี้ค่อนข้างยาวหน่อย แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือ Shiba Swap นะครับ ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ จะสมบูรณ์ต่อเมื่อมีชิบะเรียมนั่นเอง ถ้าชิบะเรียมมาเมื่อไหร่นะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าการ stake จะมามากขึ้นเมื่อนั้นนะครับ แล้วชิบะเรียมเนี่ยก็ถูกวางไว้ประมาณปลายเดือนกันยายนนะครับ จะมีการใช้ได้สมบูรณ์มากขึ้นน่าจะเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็พอ stake ราคาก็จะไปแบบเดียวกับ Luna Classic นั่นแหละครับ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ต้องติดตามกันนะ ชิบะนี่มาแรงพุ่งแรงนะครับ ไม่สนใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดตอนมานะครับ ก็อย่าประมาทแบบ Luna Classic ละกันนะครับ เราก็เตือนเอาไว้แล้วนะครับ ส่วนใครอยากจะเล่นอย่างอื่นก็แบบอื่นก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ไม่ต้องมาดูกันก็ได้นะครับ ดูเฉพาะคนที่สนใจลงทุนกับมันในระยะยาวดีกว่านะครับ ก็มีสั้นบ้างนะครับ แต่บางจังหวะ ส่วนสายแทงสวนสายแช่งผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะมันมีความเสี่ยงสูงนั่นเองอ่ะข้อมูลมีประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code มาให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่าUser ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin New Moon เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin New Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน